สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราเองนะครับที่จะแนะนำเมนูของการใช้ซอสกระท้อนสปาเกตตี้นะฮะ
ครับ
เราก็จะเป็นสูตรสปาเกตตี้ครับผม
อืม
ก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะลวกเส้นสปาเกตตี้นะครับซึ่งปกติแล้วอันนี้เราทำแบบสมบูรณ์แบบเลย
ครับ
ก็จะใช้ปกติแล้วถ้าผู้บริโภคเองเนี่ยหาซื้อจากแหล่งร้านสะดวกซื้อเนี่ยฮะก็จะใช้เวลาในการนำมาต้มเนี่ยถึง15 นาทีถึงจะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับผม
ครับ โอ้ไม่ใช่ว่าแข็งๆเข้ามาแล้วไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับผม
อ๋อติดฟันเนาะเจ็บ
ติดฟันแน่นอนครับผม
โอเคมาต่อ
ครับผมก่อนอื่นนะครับเราจะขอแนะนำนะครับวันนี้จะเป็นเมนูสปาเกตตี้นะครับผัดโดยซอสกระท้อนสูตรสปาเกตตี้ครับผม ซึ่งเราก็จะมี
อ่า
เครื่องปรุงนะครับดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับในตอนหนึ่งเมนูนะครับก็เราจะมี วันนี้เราจะผัดเป็นสปาเกตตี้ทะเล
อ่าครับ
สไตล์อีเซ่ก็จะมีปลาหมึกกุ้งแล้วก็จะมีซีอิ๊วนะฮะแล้วก็
ครับ อ่า
จะมีน้ำมันพืชแล้วก็ น้ำเชื่อม
ครับ
แล้วก็เป็นซอสสปาเกตตี้เรา
อืมครับ
ครับแล้วก็เป็นผัก ซึ่งจะมีหอมใหญ่แล้วก็ ต้นหอมมะเขือเทศแล้วก็แครอท
ครับ
ซึ่งจะเป็นทรงเครื่องนะครับแต่เราของเราจะไม่เหมือนสไตล์ฝรั่งนะฮะ
อืม
ซึ่งจะเป็นคลุกง่ายๆแต่ของเราเองเนี่ยจะเป็นการคลุกโดยที่ว่าเน้นผักเพื่อสุขภาพด้วย
อืม เพื่อสุขภาพ
เพราะเราเป็นซอสเพื่อสุขภาพเราต้องทำเป็นสูตรเพื่อสุขภาพครับผม
อ่า สุขภาพครับอ่า
โอเคครับก่อนอื่นเราก็ขอจุดวันนี้เตานะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เตาแก๊ส
โอเค
อ่า นะครับเตาแก๊สธรรมดานะฮะ
ครับ
อ่า กระทะก็ธรรมดา
กระทะก็ธรรมดาครับ
นะฮะ
ก่อนอื่นนะครับเราจะใส่น้ำมันพืชนะฮะอันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับ
โอ้ต้องน้ำมันมะกอกไม่ทำไมต้องมาน้ำมันมะกอกฮะ
มันจะมีคุณสมบัติทางด้าน ในเรื่องของการไม่มีคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่มีคอเลสเตอรอล
มีประโยชน์เยอะแยะมากมายครับน้ำมันมะกอก
อ๋อโอเคหาชมได้เนาะตาม YouTube มายังไงต่อครับตอนนี้
ครับผม ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็จะใส่ซอสสปาเกตตี้ของเราเข้าไปปรุงก่อน
อ๋อซอสนี่ก็คือใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับผม
จากขวดเราเนี่ยนะโอ้
ครับผม ครับ
อะยังไงครับต่อ
เราใส่เลยนะครับ ประมาณ4 ช้อนโต๊ะนะฮะโดยประมาณต่อ1จานบริโภคครับ
อืม
ต่อ1ผู้บริโภค
ครับ
นะครับ เราจะใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ครับผม
แล้ว อ๋อกุ้งนี้เราต้องไปลวกก่อนไหมครับ
ลวกก่อนครับ
อ๋อลวกก่อน
ได้ครับ
อืมถ้ากุ้งสดๆได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ครับผม
รสชาติมันต่างกันไหมคุณอา
ก็จริงๆแล้ว เราเน้นถ้าเกิดเราเป็นสดๆเนี่ยมันอาจจะติดอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่
อ๋อยุ่งยากในการทำ
คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเองบางทีแม้กระทั่งของการนำมาเติมเนี่ยฮะความชอบเยอะน้อยก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคแต่นี้วันนี้เราจะทำมาเป็น
ครับ อ๋อ
guideline นะครับให้กับผู้บริโภคได้
ครับ
ทางผู้ชมได้ลองดู
ครับอืมทำได้นะครับทำตามไปเลยจดสูตรจดอะไรไปเลยนะครับตอนนี้ สูตรอันนี้ไม่หวงนะฮะแต่นะครับถ้าใช้กับเครื่องปรุงอื่นนะครับอาจจะไม่อร่อย
ครับ ครับ
เดี๋ยวลองมาดู
แล้วเราก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวนะครับ
เท่าไหร่ครับ1ช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะครับผม
ครึ่งช้อนโต๊ะครึ่งช้อนโต๊ะ
ครับผม แล้วก็อาจจะมีน้ำเชื่อมนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเช่นกัน
น้ำเชื่อมครึ่งช้อนโต๊ะน้ำเชื่อมที่เป็นน้ำเชื่อมอะไรฮะ
เป็นน้ำตาลทรายแดงครับที่เรา
อ๋อ
น้ำตาลทรายแดงออร์แกนิกแล้วเรามาทำเป็นน้ำเชื่อม
อ๋อครับ อันนี้ก็สามารถท่านสามารถที่จะไปทำตามหาข้อมูลได้เนาะในเรื่องการทำพวกนี้ง่ายๆไม่ยาก
ครับผม แล้วเราก็ใส่ผักนะครับเริ่มจากใส่ผักที่สุกยากนะฮะก็จะเป็นแครอทนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศครับผม
ครับ
ครับ
อืม
กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ
กลิ่นเริ่มมาแล้วฮะ
ผัดจนเข้ากันนะครับแล้วให้หอมนะฮะ
อืม
โอเคครับเป็นอันว่าสุกใช้ได้ครับแล้วก็ใส่ ก่อนยกเสิร์ฟนะครับเราใส่ต้นหอมครับ
ครับ
เพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นให้หอม
แล้วถ้าต้นไม่หอมใส่ได้ไหมฮะ
ต้นไม่หอมใส่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะทำไมฮะ
เพราะว่าเรา เป็นครอบครัวเราต้องมีเสน่ห์ประจำจังหวัดครับเราต้องหอมไว้ก่อน
อ๋อเสน่ห์ อ๋อโอเค
หอมทุกเรื่องครับผม
โอเคใจเย็นฮะเพราะว่าผมอยู่ใกล้เกาหลีโอเคต่อครับ
โอเค ครับ ครับวันนี้เราก็ปิดแก๊สนะครับแล้วเราก็ยกราดเลยครับ ซอสสูตรสปาเกตตี้
โอเคเสร็จแล้วนะครับเมนูสปาเกตตี้สูตรดีเซ่
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองทานดูนะครับ
ลูกค้าบอกเอามาชิม
ครับ กุ้งเน้นๆนะครับ แหมถ้ากลิ่นถึงนะครับท่านจะได้รู้ว่าหอมจริงๆฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรสชาติกันก่อน โอเค อร่อยไหมครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอาเนื้อสปาเกตตี้ก่อนเนาะ
เส้นมันอาจจะดูแบนๆนะขึ้นอยู่ความชอบ
อันนี้เป็น อะไรเนี่ยปลาหมึก
ปลาหมึก ปลาหมึกมาไกลครับเหลือเป็นวงเล็กๆเลยครับ
มาจากไหนฮะ
มาจากทะเลครับ
ทะเลนะฮะก็ใช่นะสิจะมาจากบกได้ยังไงล่ะ
ครับ
เรามาดูกันโอเคนะฮะ รสชาติกำลังดีคือสังเกตได้ว่ามีน้ำปลา
ซีอิ๊วขาว
ไม่ได้เติมซีอิ๊วขาวไม่ได้เติมเลยนะฮะ เสริมในเรื่องของความหวานนิดหน่อยโอเคเลยนะครับ
คือจริงๆแล้วขึ้นอยู่ความชอบครับบางคนก็อาจจะใช้เป็นซอสสปาเกตตี้เราได้เลยราดได้เลยครับ จริงๆสามารถราดได้เลยครับแต่เรามาเพิ่มรสชาติโดยการที่ว่าสร้างเมนูนี้ขึ้นมา
โอเคครับ